ใช่ครับ วันนี้ก็ดีใจฮะดีใจที่ได้มาร่วมงานที่นี่นะครับ Mappy ก็เป็นที่นี่ที่แรกในไทยนะครับ ที่สยามเซ็นเตอร์แบบได้มาร่วมกับทาง Mappy ครับแล้วมาเปิดที่นี่ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่มีคอลเลกชันที่แบบน่ารักมากๆ ซึ่งเราจะเห็นด้านหลังครับ นี่โมโมริเป็นคอลเลกชันที่แบบมาจากเกาหลีฮะซึ่งน้องจะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกัน นี่ก็มากับแก๊งเพื่อน แต่ตัวที่อยากนำเสนอเลยคือนี่น้องริโคเป็นตัวน้องกระต่าย
อืม
จะมีหูตกอยู่ข้างหนึ่ง ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าน่ารักดี แล้ว
เพราะมันน่ารักเหมือนใครหรือเปล่า
เหมือนใครหรือเปล่า
เอาชัดเลยไหมฮะ
เออ
ก็ เห็นหน้าปุ๊บก็นึกถึงน้ำปิงเพราะน้องแบบเป็นสัญลักษณ์กระต่ายอยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วน้องชอบกระต่าย
เออ
ใช
เห็นคุณบอ่กว่าแบบในคอลเลคชันนี้มีมาพร้อมกับเพื่อนมาสี่คนเหมือนเข็มจีรา
แก๊งเพื่อนเข็มจีรา
อะไรกันพี่เก่งจะเป็นตัวไหน
เออพี่เก่งเป็นตัวไหน
เก่งเป็น โมโค่แล้วกันนี่เป็นน้องหมา
เออ
น้องหมามอมแมมสีน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าโอ้ยตรงกับเราดีเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
แล้วอีกสองคนนะคะ
อีกสองคนก็จะเป็นน้องหมีกับน้องแมว
เติ้ลกับเฟิร์สวัน ใครเป็น
น้องหมีนี่ก็จะเหมือนกับจ่าเติ้ล
จากเออ
จ่าเติ้ลเขาจะมีความแบบ
โอเค
เป็นพี่ใหญ่อยู่อะไรแบบเนี้ย มีความอบอุ่น มีความแบบเป็นผู้นำอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตัวที่เป็นน้องแมวก็จะเหมือนกับ First One ที่แบบมีความซนอะไรแบบเนี้ย ก็มาทั้งแก๊งเลยฮะ ใช่ครับ
พอเห็นปุ๊บว่านึกถึงเพื่อนๆเลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนมากับแก๊งเพื่อน
งั้น
อย่างงาน อย่างงานนี้มันก็ไม่ได้มีแค่แบบของแบบน่ารักด้วยแต่มันก็มีคาเฟ่ด้วย
ครับ มีคาเฟ่ด้วย ซึ่งอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ได้ลองชิมแล้ว
เป็นไงคะ
บอกเลยว่าโดนัทอร่อยมาก
อ่า
ใช่ แล้วก็มี soft serve ด้วย มีแบบพวกแบบเป็นน้ำที่เป็นคาเฟ่ด้วย ก็บอกเลยว่าครบจบที่เดียวฮะ มาเลือกน้องๆ เสร็จปุ๊บ มีคาเฟ่ด้วยก็สามารถนั่งชิลนั่งถ่ายรูปกันได้
แล้วเมื่อกี้ก็เห็นพี่เก่งได้ลองทำด้วยนิดเล็กน้อยใช่ไหม่
ใช ได้ลองทำแล้ว
เป็นไงคะ
ก็จริงๆเลือดบาริสต้าก็กลับขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าเราก็เคยอยู่หน้าเคาน์เตอร์มาอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกสนุกครับ
กลับเข้ามา
เออ
สุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะพี่
อ่ะฝากหน่อย
ครับ
เก่ง
ก็ขอฝากที่นี่ด้วยนะครับ Mappy นะครับ เป็นอีกหนึ่งที่ที่บอกเลยว่ามีหลากหลายคอลเลคชันให้เลือกนะครับ ไม่ได้มีแค่น้องตุ๊กตาอย่างเดียวนะ มี หลากหลาย มี card holder มีเสื้อ มีกระเป๋านะครับ ให้ทุกคนได้เลือกนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ที่สยามเซ็นเตอร์ครับ
งั้น EP 5มันเข้ามาแล้วครับ
ครับ
ยังไงครับ
EP 5เหรอฮะ ก็ EP 5 เป็นอีกหนึ่ง EP ที่รอคอยเหมือนกันครับ เพราะว่า 1 2 3 4 เนี่ย มันเป็น EP ที่เราปูมาแล้วก็ทุกคนจะเริ่มเห็นถึงความสัมพันธ์ เริ่มคลายปมอะไรบางอย่างที่ทุกคนคิดว่า เอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมแบบ เข็มจีราถึงโดนตามทำไมชัยยศถึงตามเข็มจีราอะไรแบบเนี้ย แล้วพ่อครูไปเกี่ยวอะไรด้วย มันก็เริ่มคลี่คลายขึ้นเรื่อยๆ
คลายปมไปบางอย่างเนาะ
ไปบางอย่างไปบางอย่าง แต่พอเป็น EP 5 เนี่ย ทุกคนก็น่าจะได้เห็นถึงมุมน่ารักน่ารัก ของอะไรหลาย ๆ อย่าง
เรียกได้ว่าพ่อครูเริ่มเปิดใจหรือว่าจริงๆเปิดใจแล้วเพิ่งแสดงออก
ไม่รู้สิ อาจจะต้องไปรอดูว่าพ่อครูเขาคิดยังไง
แล้วความหวานนะคะพี่เก่ง EP 5คือ
ครับ
EP 4มันเริ่มแบบมาแล้ว
เออ
ครับ
เล็กๆน้อยๆมีแบบเกี่ยวก้อย
เออให้จับหน่อยให้จับนิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้ว EP 5ล่ะ
EP 5 ก็อาจจะเป็น นิ้วก้อยไปแล้วใช่ไหมอาจจะเป็นนิ้วนางไหม นิ้วนางแล้วก็อาจจะเป็นนิ้วกลางอะไรแบบนี้
เออ
เออ
ไล่ไปแต่ละ EP
แล้วเราจะได้จับมือตอน EP ไหน
เมื่อไหร่อ่ะพี่เก่ง
ตอนนี้ EP 5 ใช่ไหม
อืม
ก้อยไปแล้ว 1 2 3 4 ประมาณ EP 9
แต่ว่าเราอุ้มเขาไปแล้วด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ
เออ
งั้นไม่เป็นไรอันนั้นถือว่าไม่นับ
อ๋อ
อันนั้นถือว่าเป็นการช่วยไง
อ๋อ
อืม
แต่อันนี้แบบ อันนี้มาจากใจจริงๆ
เราเมื่อไหร่จะอุ้มแบบไม่ต้องช่วย
อุ้มแบบไม่ต้องช่วยเหรอ ก็ อาจจะมีนะ อาจจะมีแล้วนะ ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นหรือเปล่า
เออ แล้วมันจะประมาณไหน
ครับ
มันจะประมาณไหน
ก็ต้องรอติดตาม ขนาด EP นี้มาแค่นิ้วก้อยแล้วนะ แปลว่า EP 5 เนี่ยมันต้องมากกว่านั้น
เออ แล้วความน่ากลัวคะพี่เก่ง EP นี้
ครับ ก็ความน่ากลัวก็ยังมีให้ทุกคนมาดูเรื่อยๆครับ ก็รับรองว่านางลำพึงเนี่ย ยังไงก็ตามจองล้างจองผ่านอยู่แล้ว หมายถึงว่าแบบเขาแบบความแค้นเขาเยอะ เขาแบบอาฆาตเยอะอะไรแบบเนี้ย ใช่
มันมีสุดกว่านี้ไหมพี่เก่ง
มีฮะ มีสุดกว่านี้แน่นอน
แสดงว่า
ฝากทุกคนติดตามด้วย ใช่ แล้วก็ถ่ายทำมาแล้ว บอกเลยว่าสุด สุดฮะ
อ่ะเดี๋ยวก็จะมี EP 7ด้วยดูกับแฟนๆอีก
ใช่ ก็ EP 7 นะครับ เป็น EP ที่จะได้ดูกับทุกคนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ยังกดบัตรได้อยู่นะครับ ฝากทุกคนด้วย ก็มาดูเข็มจีราพร้อมกัน บอกเลยว่า EP 7 ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง EP ที่สนุก เก่งว่ามันสนุกทุก EP แหละ ใช่ครับ แต่เก่งยังไม่ได้ดูนะ
เออ
แต่เขาบอกว่าสนุก ครับ
เออเขาบอกเขานี่บอกว่าสนุกแค่ไหน
ก็ สุดเหมือนกันทุก EP
มันจะมีรอบ EP 7วันเนี้ยมันจะมี
ครับ
ระหว่างความกลัวกับความ จิกหมอนอะไรมันจะเยอะกว่ากัน
อันนี้เก่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งยังไม่ดู แต่รู้แค่ว่าสนุกเขา spoil มาแค่นี้
เออ
เขาบอกสนุกสนุก
แน่นอน
ไม่งั้นคงไม่เปิดรอบ EP 7
เออ
ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนอยู่แล้ว
เออ เออ
ครับ
พี่พูดถึงเรื่องเรตติ้งบ้างพี่เก่ง
ครับ
EP 4ก็ทะลุไปมากกว่าเดิมอีกแล้วค่ะ
โหก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ให้การ support ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วย เพราะว่า ทุกคนเหมือนมีสื่อในมืออะแล้วทุกคนแบบผลิต content ผลิตนั่นผลิตนี่ออกมาเลยเราคลิปก็ mass แล้วก็ทุกคนเห็นผ่านไปผ่านมาก็บอกเลยว่าแบบทีแรกก็ไม่ได้ดูนะ แต่พอมันเห็นแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็โดนตกอะไรแบบเนี้ยก็แกรู้สึกว่ามันมีผลมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณที่ให้การ support แล้วก็เอ็นดูเขมจิราด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะ support พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หวังว่าเรตติ้งมันจะพุ่งขึ้นไปสร้างสถิติ new high ขึ้นไปครับ
แล้วตอนนี้มันก็เหมือนแบบไปถึงแบบเข้าสู่แบบผู้ชมทุกเพศทุกวัยเลยพี่เก่งค่ะ
ครับ ใช่ก็จริงๆเก่งรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยที่เขมจิราสามารถแบบตีตลาด
จนถึงเขา
น้องๆที่เป็นวัยมัธยม
เออ
หรือว่าจะเป็นวัยครอบครัวที่แบบมานั่งดูพร้อมกันอะไรแบบเนี้ย
ครอบครัว มานั่งดูร่วมกัน
ซึ่งจะเป็น keyword ที่แบบเก่งค้นหาเจอเยอะมากๆว่า ตอนเนี้ย คุณแม่โดนพี่เก่งตกอยู่นะอะไรแบบเนี้ยคุณแม่แบบโดนน้องเข็มตกอะไรแบบเนี้ยเก่งรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ที่ รู้สึกว่าในวงการ BL อ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆ ก็ฝากแชร์ส่งต่อไปเรื่อยๆฮะ เป็นซีรีส์ที่เก่งเรียกได้ว่าดูได้ทุกครอบครัวแน่นอน
เรียกได้ว่าตอนนี้แบบพ่อครู fever มากไปไหนมาไหนก็คือไปทุกที่
ครับ
มีแต่พูดถึงเลยล่ะ
ระเบิดหมด เออ
ก็ จริงๆ ก็เรียกได้ว่าเก่งก็ยังใช้ชีวิตปกตินะ ล่าสุดเก่งเห็นก็เพิ่งขึ้นวินมาอะไรแบบเนี้ย
เออมีคนเขาถ่ายมาแบบลงเลยนะ
ก็ ครับก็วิ่ง วิ่งจากงานมาก็ไม่ทัน ก็ยังใช้ชีวิตปกติ แต่ ก็มีทุกคนทักบ้างแบบพี่เก่งพ่อครูอะไรแบบเนี้ยฮะก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
คือเรามีคู่มือเตรียมตัวดังยังคะพี่เก่งเป็นซูเปอร์สตาร์
โอ้โห ก็เรียกว่าใช้ชีวิตปกติแหละฮะ แล้วก็ส่วนที่ จะมีคนรู้จักไหมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ก็ฝากติดตามผลงานแล้วกัน ถ้าทุกคนได้เห็นได้รู้จัก KengHarit ได้รู้จักแบบเก่งน้ำปิง รู้จักพ่อครู รู้จักเขมจิราต้องรอดก็ ฝาก support พวกเราด้วยครับ ใช่ ฝากเอ็นดูด้วยครับ
แล้วอย่างเรตติ้ง EP 5คาดหวังหรือยังไงมากแค่ไหนไหมคะ
อุ้ย EP 5เหรอฮะ
เพราะมันมากขึ้นทุก
ก็
EP เลยไง
จริงๆไม่คาดหวังเลยฮะ ก็ New High ได้ก็ดีครับ
โอ้
เออ
ไม่คาดหวังแต่แอบหวัง
<laughs> ไม่คาดหวังแต่แอบหวังครับ
เออ
ใช
แต่ว่ายอด
่
follow IG ของคุณก็คือแบบขึ้นตลอดเวลาไม่หยุดเลยนะคะ
ครับ
ขึ้นไม่หยุดเลย
โอ้โหก็
ตอนนี้ก็ 1.2 ล้านแล้วยังไง
จริงๆแบบช่วง EP 3 EP 4ฮะ ขึ้นมาเยอะมากช่วงแบบ EP 1ด้วยแบบขึ้นมาแบบปื๊ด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 เลย
อืม
ใช่ครับก็ดีใจเพราะว่าเราก็อยากเป็นพี่ใหญ่ล้าน M มานานแล้ว
อ๋อ
<laughs> อยากจะมีล้าน M กับเขาบ้างตอนที่ยังไม่ได้เข้าวงการก็แบบโหแบบ1 ล้าน M มันแบบต้องใช้เวลากี่ปีเนี่ยอะไรแบบเนี้ยก็
แต่ว่าคุณเพิ่ง
วันนี้ถึงแล้ว
1M ไม่นานตอนนี้คุณมีแววจะไปไกลกว่าเดิมแล้วนะ
จริงเหรอครับ
เออ
อาจจะ2 ล้านเร็วๆนี้
ถ้า
ฝาก
ก็ได้นะคะ
2M จะยังไงคะถ้า
ฝากทุกคนด้วยครับ
2M ก่อนซีรีส์จบเนี่ย
2M เหรอครับ 2M ก่อนซีรีส์จบเดี๋ยวจะ เอาละเอาละ เอาละ
เออ
ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวจะมาเต้น TikTok ให้ทุกคนได้ดูครับ
เออ
เต้นแบบจริงจัง
จริงเหรอ
ครับไม่เอาแบบนี้ละเอาแบบจริงจัง
เอาแบบเป็น main dance เลยไหมพี่เก่ง
เลย main dance เลย
จะไม่เป็นเหมือนในงานกีฬาเลยใช่ไหม
อันนั้นผมก็จริงจังแล้วนะแต่มันได้แค่นั้น <laughs> ผมจริงจังที่สุดแล้วครับ
อ่ะเราคิดว่าเราจะแบบไปฝึกเพิ่มเติมไหมเอาทางด้านเต้นบ้าง
อุ้ยจริงๆจริงๆคุยกับทางค่ายอยู่ครับว่าแบบผมขอแบบขอไปเรียนเต้นเพิ่มได้ไหมอะไรแบบเนี้ยก็ฝากมิชาประสานอะไรแบบนี้อยากไปเรียนเต้นเพราะรู้สึกว่าหลังจากจบซีรีส์เราน่าจะแบบมี
อืม
fan meet อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าก็อยากไปโชว์ step ให้ทุกคนได้เห็น
เออ
ว่าจริงๆแล้ว KengHarit อ่ะคือ main dance ตัวจริง
เรายังยืนยันอยู่สิ่งนั้นอยู่เหรอ
ใช่
เออ งั้นขอถามโชว์ของน้ำปิงหน่อยเป็นยังไงที่เขาไปโชว์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โห
เหล่าสะโพกหลักของดูมันดีทั้งหลาย
เอาจริงๆนะที่แรกชุดเขาไม่ได้เป็นแบบนี้
อ่ะเขาบอกเราว่าชุดเป็นแบบไหน
ชุดเขาคือแหวกข้างหลังเลย
อ๋อ
แต่แบบน่าจะโดน
กองเซ็นเซอร์เหรอ
QC
เออ
โดน QC ฮะ
แต่ว่าเขาก็เป็นแบบแหวกตรงขานะ
ใช่ โหแต่มันก็เยอะอยู่นะตรงขาครับ
เขาบอกว่าพอออกมาจากบ้านพ่อครูมันเลยแบบโดนเกี่ยวออกไป
ใช่ โดนโดนโดนจักรยานเกี่ยวเหรอฮะ
เออ ใช่
ก็มันเป็นอีกหนึ่ง part ที่น้องมั่นใจนะเก่งรู้สึกว่าเก่งเก่งชอบเพราะว่า เขาได้เป็นตัวเองแล้วก็อยู่บน stage แบบเขา shine มากอ่ะ
อืม
เขามีความออร่าของศิลปินเวลาเขาอยู่บน stage ก็สักวันหนึ่งอยากเห็นน้องอยู่บน stage แบบเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เราน่าจะภูมิใจมากๆ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเป็นไงแข่งกีฬากับเพื่อน
อุ้ยแข่งกีฬานี่เก่งยิงเข้าประตูนึงนะ แบบพี่ป๊อปปี้แบบเคลี้ยงบอลพลาดไงแล้วเก่งก็แบบเก่งก็งัดข้ามหัวไปเลยอะไรแบบเนี้ย
ๆเออ เออ
ใช่ก็ ก่อนวันกีฬาก็คือนอนไม่หลับเลยเปิดไถแบบไถแอปแบบหา skill แบบการเล่นฟุตบอลอะไรแบบเนี้ย
เออ
คือเราศึกษาเอาจากแอป
ใช่จากแอปว่าพรุ่งนี้แบบเราจะทำท่าอะไรแบบเนี้ยใช
อืม่ ตอนดีใจทำท่ายังไงนะ
ตอนดีใจทำท่าของเดียโก้โชต้าครับเป็นนักเตะลิเวอร์พูล
อืม
อืม
เป็นนักเตะที่เก่งชอบแล้วก็ตอนนี้แบบเขาเสียแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าคิดมาตั้งแต่บ้านแล้วว่าตอนที่เรายิงประตูได้เนี่ยเราจะต้องทำท่านี้อะไรแบบเนี้ย
เราคิดมาแล้วเหรอ
คิดมาแล้วว่าจะต้องแบบ กดจอยอะไรแบบเนี้ยใช่เป็นท่าประจำที่แบบเขาทำอะไรแบบเนี้ย
เออ เออทุกครั้งที่กล้องแพนไปที่หน้าคุณคือเสียงกรี๊ดมันจะดังตลอดเวลาเลย
ครับเสียงอะไรฮะ
เสียงกรี๊ดของแฟน
กรี๊ดกรี๊ด
เขาตกใจผมหรือเปล่าผมแบบทำหน้าทะเลนหรือเปล่า
ๆแต่ว่าทุกคนบอกว่าพี่เก่งแบบว่าหล่อตลอดทุกองศา
โอ้ขอบคุณครับ
เออ
ครับ
ยังไงซิที่แบบว่าคุณตกทุกคนได้หมดเลย
ก็ เก่งจะพยายามหล่อให้ทุกคนละกันนะฮะ เก่งพยายามแล้วจริงๆ แต่บางทีมันติด
ไม่เขาบอกว่าพี่เก่งไม่ต้องพยายาม
ใช่พี่เก่งรออยู่
ครับ
พี่เก่งไม่ต้องพยายามเลยแค่อยู่เฉยๆก็หล่อแล้ว
แล้ว
พักหลังมามันติดทะเลนไปเยอะฮะ มันติดทะเลนติดแบบติดตลกไปเยอะ
อ๋อ
อืม
ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราเริ่มทำงานขึ้นเยอะๆเราเริ่ม enjoy
อืม
เราเริ่มจะไม่ได้มีมุมนิ่งๆให้ทุกคนดูเท่าไหร่หมายถึงว่ามันจะมีเฉพาะแบบเราอยู่กับตัวเองคิดอะไรแบบเนี้ยแต่เวลาอยู่กับเพื่อนเราก็ joy อยู่กับน้องเราก็ joy
ไม่เป็นไรเพราะแฟนๆบอกพี่เก่งทำอะไรก็หล่อ
ขอบคุณครับผม
อืม อ่ะ
ค่ะมาสุดท้ายฝากซีรีส์หน่อยค่ะพี่เก่ง EP 5พรุ่งนี้
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับเป็นอีกหนึ่ง EP ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะครับก็เป็น EP ที่บอกเลยว่ายิ้มแก้มปีแน่นอนแล้วก็จะมีมวลของอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบ บิดม้วนตัวแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือแน่นอนคือผีลำพึงยังไงก็ต้องตามน้องเข็มอยู่แล้วก็ไปรอลุ้นกันว่าน้องเข็มจะเอาตัวรอดจาก
มาแน่นอน
ผีลำพึงได้ยังไงนะครับผมใช่ก็ฝากด้วยครับเราไปทำ New High พร้อมกันครับผม
อ่ะ
เออ
ดูที่ไหนนะ
ที่ไหนบ้างคะ
ก็สามารถดูได้ทางช่องวัน 31 นะครับทุกวันเสาร์เลยนะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังแล้วก็ uncut version ได้ที่ไอฉีอีครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งของวันนั้นเลยจ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
เดี๋ยวัอินเสิร์ตนิดนึงนะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ